สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งจากทาง MediXspace ชื่อ Eteria นะครับผม โดยสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้าจากทางอิตาลี และมีจุดเด่นในเรื่องของการรักธรรมชาตินะครับผม เพราะตัวไส้กรองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ใช้เหล็กโลหะ tungsten trioxide สามารถล้างน้ำได้และนำมาใช้ใหม่ได้นะครับผม และยิ่งไปกว่านั้นจะปลอดภัยกับผู้ใช้มากกว่า เพราะไม่ทำให้เกิด Ozone โดยจุดเด่นหลักๆของ Smart Air Purifier ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจับเซ็นเซอร์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อที่จะดูคุณภาพอากาศแบบ real time นะครับผม โดยที่มันจะจับจากฐานนะครับผม ส่วนตัวไส้กรองกับเครื่องเนี่ยจะอยู่ในเป็น unit ที่สามารถแยกออกมาจากกันได้ สมมติว่าถ้าท่านมีตัว unit เซนเซอร์หลายตัว ท่านสามารถจะดึงตัวฟอกอากาศไปเพื่อที่จะไปติดตั้งในจุดอื่นของบ้านได้เช่นกัน โดยที่ไม่ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศเพิ่มครับผม โดยตัว Eteria เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใช้กับพื้นที่ทั้งหมด 15-20 ตารางเมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นห้องพัก ห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องที่มีสัตว์เลี้ยงสามารถใช้ได้เช่นกันครับผม โดยที่เครื่อง Eteria นะครับจะมีการกรอง 2 ระดับด้วยกัน โดยที่ระดับแรกเนี่ยจะเป็นผ้ากรองนาโนนะครับผม ซึ่งสามารถจะกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่ ขนสัตว์ หรือว่าเกสร หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดความภูมิแพ้ได้นะครับผม ส่วนตัวข้างในเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี PCO ซึ่งเป็นการปล่อยประจุลบออกมา ซึ่งมันสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อและทำลายแบคทีเรีย เชื้อไวรัส รวมถึงไปจัดการกับพวกสารระเหยต่างๆ ที่ออกมาจากพวกเฟอร์นิเจอร์หรือสีทาบ้านที่ก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับผม ส่วนในด้านของการเข้าไปดูคุณภาพอากาศแบบ real time หรือควบคุมเครื่องเนี่ย ท่านสามารถทำได้จากการเชื่อมแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Vitesy Hub นะครับผม หลังจากเชื่อมแล้วท่านสามารถจะดูสารมลภาวะต่างๆ แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องตามที่แบบต้องการได้เลยว่าจะกินไฟเท่าไหร่หรือใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเกิดว่าหากท่านใดที่ยังมีคำถามหรือต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ในช่องทาง Line Official หรือ MediXspace Facebook ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ